สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอคลิปการหมักไวน์องุ่นค่ะ สมาชิกของกลุ่มเรามีดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุชาดาหลงแก้ว รหัสนักศึกษา 654237028 ค่ะ
ดิฉันนางสาว Nuryasmeen Samoh รหัสนักศึกษา 654237020 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอปานีเจหารหัสนักศึกษา 654237030 ค่ะ ดิฉันนางสาวกิตติมุสลิมินรหัสนักศึกษา 654237023 ค่ะ
และดิฉันนางสาวนารินาแสงแก้ว รหัสนักศึกษา 654237005 ค่ะ
ขั้นตอนแรก คั้นหรือปั่นผลไม้ที่เตรียมไว้ หากปริมาณน้ำจากผลไม้มีน้อย สามารถผสมน้ำดื่มให้ครบ1 ลิตรค่ะ โดยอัตราส่วนของผลไม้ไม่ต่ำกว่า 50% ต่อมาปรับความหวานให้เหมาะสำหรับการหมักไวน์คือ 20-22 บริก หากไม่ถึงระดับความหวานที่เหมาะสมให้เติมน้ำตาลทรายเพิ่มเรื่อยๆค่ะ จากนั้นปรับ pH ผลไม้ให้ได้ค่า pH ที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของยีสต์ประมาณ 3.5-4.5 โดยปรับด้วยกรดอะซิติก แล้วเติม DAP 1 กรัม เพื่อส่งเสริมการเจริญของยีสต์ เสร็จแล้วต้มที่อุณหภูมิ 70-80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30 นาที เพื่อลดเชื้อปนเปื้อนค่ะ
และเมื่อน้ำผลไม้เย็นตัวลงแล้ว ให้เติมหัวเชื้อที่เตรียมไว้ 100 มิลลิลิตรตามลงไป โดยวิธีการเตรียมหัวเชื้อมีดังนี้ค่ะ 1. เตรียมอาหาร PDB ปราศจากเชื้อปริมาณ 100 มิลลิลิตร ในขวดรูปชมพู่ขนาด 250 มิลลิลิตร 2. ลงเชื้อแซคคาโรไมซิส เซอร์วิวิเชียในอาหารข้อ 1 3. นำขวดอาหารที่ลงเชื้อแล้วไปบ่มที่อุณหภูมิห้องนาน 24 ชั่วโมง แล้ว ตั้งค่าการเขย่าที่ 125 รอบต่อนาที จากนั้นปิดฝาให้สนิทแล้วเขย่าให้เข้ากันค่ะ
ใส่หน้าบดสีด้วยจุดสีแดงหรือผ้าขาวบางปล่อยให้ยีสต์โตและเกิดการหมักที่อุณหภูมิ 20-25 องศาเซลเซียส โดยจะควบคุมคาร์บอนไดออกไซด์ในการหมักค่ะ โดยประมาณ 7 วันปริมาณฟองจะลดลง และกากผลไม้จะค่อยๆ พยายามก้นค่ะ เมื่อครบ 7 วันวัดค่า pH ความหวานและปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นใช้บะใส่ไวน์ผสมเชื้อไข่ส่วนใสลงในภาชนะสำหรับต้มแล้วหยดกระบวนการหมักโดยให้ความร้อนที่ 70 เป็นเวลา 30 นาที สุดท้ายบรรจุไวน์ลงขวดปลอดเชื้อที่เตรียมไว้ แล้วเก็บไวน์ที่ได้ที่ 0 องศาเซลเซียสค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอการหมักไวน์องุ่นไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ